น้องเป็ดอินดี้ตอนระวังคนแปลกหน้า
แถวบ้านของน้องเป็ดอินดี้มีสวนสาธารณะที่ร่มรื่นมาก คุณแม่มักจะพาน้องเป็ดมาเดินเล่นบ่อยๆ วันนี้ลูกพี่ลูกน้องของคุณแม่กับลูกสาวที่อายุเท่าน้องเป็ดชื่อว่าน้องเอิงเอยมาเที่ยวที่บ้าน คุณแม่เห็นเด็กๆเบื่อก็เลยพามาเล่นเครื่องเล่นที่สวนสาธารณะ ที่สวนสาธารณะตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย เพราะพวกผู้ใหญ่ยังทำงานอยู่ นอกจากน้องเป็ดก็มีเด็กๆแถวนั้นอีกหลายคนกำลังเล่นกันอย่างร่าเริง
น้องเป็ดกับเอิงเอยเล่นได้ตามสบายเลยจ้า แต่ห้ามออกไปนอกสวนสาธารณะ อย่าไปไหนกับคนแปลกหน้า และอย่ารับของจากคนแปลกหน้านะจ๊ะ
คุณแม่ปล่อยให้เด็กๆเล่นกันตามต้องการ
ค่ะ พวกหนูจะไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้า
น้องเป็ดจึงชวนเอิงเอยไปเล่นชิงช้า เล่นม้าลื่น แล้วก็เล่นบ่อทรายกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วจู่ๆก็มีคนลงมาจากรถคันสีดำที่จอดอยู่ข้างสวนสาธารณะ เดินตรงมาที่บ่อทราย คนที่ลงมาเป็นคุณลุงสวมแว่นสีดำปิดตา แล้วก็สวมผ้าปิดปากด้วย เขาหันมาทั้งพวกเด็กๆ แล้วก็หยิบขนมซองเล็กๆออกมาโบกให้เห็น
อ้าวเด็กคนไหนอยากกินลูกอม อยากกินขนมอร่อยอร่อยบ้าง ลุงมีแจกฟรีนะ วิ่งมารับเลย
พอได้ยินคำว่าขนม พวกเด็กๆก็หยุดเล่นแล้ววิ่งไปหาคุณลุงคนนั้นทันที น้องเป็ดที่อยากได้ขนมเหมือนกับคนอื่นๆ ก็กำลังจะเดินไปหาคุณลุง แต่ถูกเอิงเอยดึงมือไว้ซะก่อน
น้องเป็ด ลืมไปแล้วเหรอว่าคุณป้าห้ามไม่ให้เรารับของจากคนแปลกหน้า
น้องเป็ดจึงนึกคำเตือนของคุณแม่ขึ้นมาได้ว่า ห้ามออกไปนอกสวนสาธารณะ อย่าไปไหนกับคนแปลกหน้า และอย่ารับของจากคนแปลกหน้า แล้วคุณลุงตรงหน้าก็พูดขึ้นมาอีกว่า
อ้าวใครอยากดูมายากลไพ่บ้าง มารวมกันตรงนี้เร็ว
คราวนี้น้องเป็ดเป็นฝ่ายดึงมือเอิงเอยให้เข้าไปดูด้วยกัน
น้องเป็ดจะเข้าไปดูมายากล คุณแม่บอกว่าไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้า บอกว่าห้ามคุยแล้วก็ห้ามตามไป แต่ไม่ได้ห้ามเราดูมายากลนี่นา จริงไหม
เออ ก็จริงเนาะ
เอิงเอยคล้อยตามคำอธิบายของน้องเป็ด ทั้งคู่ก็เลยเดินไปดูมายากลของคุณลุงอย่างตื่นเต้น พร้อมๆไปกับเด็กคนอื่น พอมายากลจบลง เด็กๆก็ปรบมือกันเสียงดัง ร้องเรียกให้คุณลุงเล่นอีก
อยากดูอีกจัง เล่นอีกสิคะเล่นอีก หนูอยากดูอีก
คุณลุงหัวเราะอย่างชอบใจ แล้วบอกกับเด็กๆที่เฝ้ารอมายากลอย่างใจจดใจจ่อว่า
ถ้าใครอยากดูมายากลระดับที่สุดยอดกว่านี้ ก็ตามไปดูที่รถของลุงสิ ลุงต้องใช้อุปกรณ์ในนั้น
คุณลุงเดินไปที่รถตู้คันสีดำข้างหน้าสวนสาธารณะ พร้อมกวักมือเรียกเด็กๆให้ตามมา
แต่คุณแม่ห้ามออกไปจากสวนสาธารณะ
มีเด็กคนหนึ่งแย้งขึ้นมา
แต่เราไม่ได้ออกไปไหนนี่นา รถลุงจอดอยู่ที่สวนสาธารณะนี่ไง ไม่ได้ออกไปไกลซะหน่อย ไม่อยากดูมายากลของลุงเหรอ
คุณลุงพยายามโน้มน้าวให้เด็กๆตามมา มีเด็กบางคนหลงเชื่อเดินตามไปที่รถ แต่น้องเป็ดกับเอิงเอยไม่กล้าตามไป ได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น
เรากลับไปหาคุณแม่กันเถอะน้องเป็ด
เอิงเอยเริ่มรู้สึกแปลกๆ จึงชวนน้องเป็ดกลับไปหาคุณแม่ คุณแม่เห็นเด็กๆทั้งสองคนวิ่งกลับมาหน้าตาตื่น ก็ถามอย่างเป็นห่วง
เป็นอะไรไปจ๊ะ น้องเป็ดกับเอิงเอย วิ่งหนีอะไรกันมา
เมื่อกี้
พอคุณแม่ของน้องเป็ดกับคุณแม่ของเอิงเอยได้ยินก็หน้าซีดและรีบบอกให้เด็กๆกลับบ้านทันที เมื่อกลับมาที่บ้าน คุณแม่ก็ซักถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อผู้ใหญ่ทั้งคู่ได้ฟังก็มีสีหน้าตกใจมาก คุณแม่บอกกับน้องเป็ดว่า
โชคดีแล้วล่ะที่น้องเป็ดไม่รับขนม เราไม่รู้หรอกว่าคนพวกนั้นเขาเอาอะไรใส่ขนมไว้บ้าง มันอาจจะเป็นของอันตราย ทำให้กินแล้วไม่สบายได้ แล้วก็ลักพาตัวน้องเป็ดกับเอิงเอยไป
แล้วพวกเขาจะลักพาตัวน้องเป็ดกับเอิงเอยไปทำไมคะ
น้องเป็ดถามอย่างสงสัย
พวกนั้นเป็นคนใจร้าย เขาจะลักพาตัวเด็กๆแบบน้องเป็ดกับเอิงเอยเอาไปใช้งาน ให้ทำงานหนักๆ หรือให้เป็นขอทาน ถ้าทำไม่ได้ตามที่พวกเขาต้องการ พวกเขาก็จะทุบ จะตบตี น้องเป็ดรู้ไหมว่าเด็กๆที่โดนลักพาตัวไป จะไม่ได้กิน ไม่ได้นอน ไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย
น้องเป็ดกับเอิงเอยได้ยินแล้วก็รู้สึกกลัวขึ้นมา ทั้งคู่จับมือกันแน่น
น่ากลัวจังเลยค่ะ
ใช่จ้า แต่ถ้าน้องเป็ดระวังตัวดี ก็ไม่ต้องกลัวคนแปลกหน้าหรอก ที่สำคัญน้องเป็ดต้องแยกแยะให้ออกว่าใครคือคนแปลกหน้า และใครคือคนที่เราเชื่อได้
แล้วน้องเป็ดจะแยกแยะได้ยังไงล่ะคะ
คนแปลกหน้าก็คือทุกคนที่น้องเป็ดไม่รู้จักไงจ๊ะ แต่ก็มีคนแปลกหน้าบางคนที่น้องเป็ดเชื่อใจได้นะจ๊ะ อย่างเช่น คุณตำรวจ คุณพยาบาล คุณหมอ หรือคุณครู คนพวกนี้คือคนที่น้องเป็ดขอความช่วยเหลือได้ถ้ามีปัญหา แล้วก็พยายามอย่าไปไหนคนเดียว อย่าไปในที่ที่ไม่มีคน น้องเป็ดจำได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ น้องเป็ดจะจำไว้ให้ดีเลย
ผ่านไปหลายวัน คุณแม่ได้ยินข่าวที่เด็กถูกลักพาตัวไป ก็มาเล่าให้น้องเป็ดฟังว่า เด็กคนนั้นได้รับความช่วยเหลือแล้ว โชคดีที่ตำรวจช่วยได้ทัน เด็กผอมลงไปนิดหน่อย มีแผลตามตัว แต่ก็ยังไม่ถึงอันตราย และโชคดีมากๆ ที่ได้กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัว ได้พบพ่อแม่อีกครั้ง น้องเป็ดได้ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจ ที่วันนั้นเอิงเอยช่วยเตือนให้น้องเป็ดนึกถึงคำเตือนของคุณแม่ และตั้งใจว่าจะทำตามคำเตือนของคุณแม่อย่างเคร่งครัด เพื่อนๆ ได้ฟังแล้วก็ต้องระวังตัวนะคะ สมัยนี้มีคนร้ายอยู่ทุกที่ และคนเหล่านี้ก็สามารถหาวิธีการต่างๆ มาหลอกล่อให้เราเชื่อใจได้ง่าย ๆ ต้องทำตามที่คุณแม่ของน้องเป็ดบอกนั่นแหละค่ะ ไม่คุยกับคนแปลกหน้า ไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้า ไม่รับของจากคนแปลกหน้า ไม่ไปไหนคนเดียว ควรมีเพื่อนไปด้วย และไม่ไปในที่ที่ไม่มีคน เพราะสถานที่เหล่านี้ลับตาคนทำให้เกิดการลักพาตัวได้ง่ายๆ